สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ คิวงานของน้องต้นข้าวในวันนี้ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 พบกับน้องต้นข้าวได้ที่ งานมหกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ กับดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ และพบกับศิลปินอีกมากมายนะคะ พบกับน้องต้นข้าวได้ที่ ณ ตลาดเซฟวัน ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พบกับน้องต้นข้าวได้เวลา 21 นาฬิกา 40 นาที บนเวทีคอนเสิร์ตนะคะ และก็สามารถมาถ่ายรูป และก็ซื้อเสื้อดวลเพลงสัญจรครบรอบ 7 ปี ได้ที่บูธดวลเพลงชิงทุนได้เลยนะคะ สามารถมาขอถ่ายรูปกับน้องได้ที่บูธได้เลยนะคะ และเช้านี้ก่อนที่จะไปชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว ก็อย่าลืมไปช่วยกันโหวตไทยรัฐอวอร์ด 2025 กันก่อนนะคะ โหวตให้น้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ และในวันนี้แอดได้โหวตให้น้องต้นข้าวไปแล้ว 3 คะแนนค่ะ และ FC พ่อๆแม่ๆก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกับน้องต้นข้าวที่คอนเสิร์ตกันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ